สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ ที่ได้ทำงานนานที่สุดน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ จึงมี ความรักความผูกพันกับองค์กรแห่งนี้มากนะคะ รวมทั้งทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็ เปรียบเสมือนเป็นญาติพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ รู้จิตรู้ใจกัน อยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานมาด้วยกัน นะคะ จนส่งผลให้ผลการปฏิบัติงานเกิดผลสำเร็จ เป็นที่น่าพอใจนะคะ บางช่วงเวลา อาจจะมีความทุกข์บ้างนะคะ เสียงหัวเราะ มีความสุขบ้าง เสียงหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อาจจะมีความทุกข์บ้างนะคะ ช่วงเวลาเร่งรัดเร่งรีบนะคะ แต่พวกเราก็ได้พูดคุยกัน แก้ไขปัญหาร่วมด้วยช่วยกันก็ผ่านพ้นจุดนั้นมาได้นะคะ จนส่งผลให้การปฏิบัติงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในโอกาสที่สหกรณ์จังหวัดจะเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยายนนี้ อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ ให้มีความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอให้นึกถึงภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นสำคัญนะคะ อยากให้แต่ละคนทำบทบาทหน้าที่ของตนเองให้เต็มกำลังความรู้ความสามารถ อยากให้รักษามาตรฐานของความเป็นทีมงาน ของสกลนครอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน อยากจะบอกว่ารักน้องทุกๆคนนะคะ